ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ทะลุมิติมหารัก ตอนที่สามสิบสอง ตอน ความในใจขององค์ชายห้า องค์ชายห้าที่แอบเห็นฉากคู่รักหวานแหวว จากหน้าต่างที่ถูกเปิดทิ้งไว้ ก็สะบัดพัด ปิดรอยยิ้มกว้างของตัวเอง น่าอิจฉาจริงๆเลยนะ เสียงทุ้มเอ่ยกลั้วหัวเราะที่เขาแกล้งน้องก้าวครั้งนี้ ก็เพราะน้องของเขาติดฮว่านหลินฟางมากเกินไปแล้ว ว่างเป็นอันต้องไปหาฮว่านหลินฟางทุกที จนเขาหมั่นไส้ และเขาก็เป็นห่วง กลัวว่าน้องของเขาจะเครียด เพราะทั้งงาน ทั้งเรื่องในราชสำนัก ทั้งเรื่องที่ฮว่านหลินฟางตกเป็นเป้าโจมตีมากเกินไป แม้เขาจะพอดูออกว่าฮว่านหลินฟางเองก็มีใจให้น้องเขาเช่นกัน ไม่เช่นนั้น คนอย่างนางมีหรือจะยอมให้น้องก้าวเข้าใกล้ ขนาดคำเชิญชวนของพี่สามที่ผู้หญิงทั้งเมืองต้องการเป็นพระชายาของเขา นางยังปฏิเสธ และหลบหน้าเสียดื้อๆ องค์ชายห้ายิ้มน้อยๆ เมื่อคิดถึงว่าที่น้องสะใภ้ แต่กว่าเขาจะมองหลินฟางออกว่ามีความรู้สึกให้น้องชายของเขานั้นช่างยากเย็นแสนเข็ญนัก หากเป็นน้องก้าวคงมองออกได้ในทันทีกระมัง ไม่เช่นนั้นคงไม่คอยติดตามนางมานานเสียขนาดนี้หรอก และเพราะช่วงนี้ดูความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ค่อยพัฒนาขึ้นเท่าไหร่ เขาเลยเสนอหนทางอันน่าสนุกให้น้องชาย และมันก็ได้ผลดีเกินคาด <laughs> ทั้งน้องก้าวและฮว่านหลินฟางมีความเป็นผู้ใหญ่กันเกินกว่าที่จะมีความรักแบบหวานแหววหรือร้อนแรง ทั้งคู่ค่อยๆถักทอสายสัมพันธ์กันเข้าใจ ไว้วางใจและเชื่อใจกันซะมากกว่า คนส่วนใหญ่เมื่อรักแล้วก็มักจะหาทางผูกมัดโดยการแต่งงาน ไม่ก็ทางกายให้เร็วที่สุด และบางคู่เมื่อผูกมัดได้ไม่นาน ความรักที่คิดว่าจะหอมหวานหลังจากได้ครอบครอง กลับจืดชืด และเบื่อกันไปอย่างรวดเร็ว แต่สำหรับสองคนนี้ องค์ชายห้า คลี่ยิ้มกว้างเมื่อนึกถึงภาพที่เห็นสักครู่นี้ พวกเขาผูกมัดกันด้วยความเชื่อใจของกันและกัน ฮว่านหลินฟางไม่เคยส่งคนมาคอยตาม ดูว่าน้องก้าวทำอะไร อยู่ที่ไหนเหมือนกับที่พระชายาเอกของพี่สามทำ หรือคอยติดตามเหมือนขาดเขาไม่ได้ แบบพระชายารองของพี่สี่ ส่วนน้องเก้าแม้ให้คนไปตามดูฮว่านหลินฟาง แต่ไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจของนาง และทั้งคู่แม้จะมีคนที่เพียบพร้อมมากมายผ่านเข้ามาในชีวิต แต่กลับเลือกที่จะถกเถียงกันในเรื่องต่างๆเพียงสองคนเสียมากกว่าที่จะสนใจคนพวกนั้น ทั้งสองเลือกที่จะค่อยๆเรียนรู้กันและกันไป มากกว่ารีบผูกมัดให้มันจบๆไป เพราะแบบนั้น บางทีเขาถึงได้นึกรำคาญใจว่าสองคนนั้นช่างใจเย็นกันเสียเหลือเกิน มัวแต่ชักช้ากันอยู่นั่น เดี๋ยวเขาได้ตายก่อนที่จะเห็นหน้าหลาน คงรู้สึกแย่น่าดู องค์ชายห้ายกชาขึ้นจิบ มือเลื่อนหมากบนกระดานด้วยรอยยิ้ม ความจริงแล้วเหตุผลที่องค์ชายห้าชอบไปยั่วประสาทขององค์ชายเก้าเล่นนั้น เรื่องมันเริ่มตั้งแต่สมัยที่พวกเขาเป็นเด็กและเรียนอยู่ในสำนักเดียวกัน องค์ชายทั้งสี่ย่อมเป็นที่โด่งดังในสำนักอยู่แล้ว สำหรับพวกเขาทั้งสี่ น้องเก้าเป็นคนน่าอิจฉาที่มีมารดาที่แสนดีและห่วงใย แม้สีตาจะแปลกประหลาด จนคนอื่นพากันนึกกลัวก็ตาม สำหรับเขาก็เหมือนลูกชายคนหนึ่ง ที่เป็นเพียงเครื่องแสดงอำนาจ และเป็นสิ่งที่แม่ตนยึดติด หวังพึ่งใบบุญในอนาคต พี่สามกับพี่สี่ไม่ได้สนใจเรื่องแบบนั้น สองคนนั้นพยายามเป็นองค์ชายที่ดี แต่เขากลับไม่พอใจสภาพนี้ เขาค่อนข้างจะอิจฉาน้องเก้า จึงชอบไปคอยกลั่นแกล้ง นานวันเข้าก็เปลี่ยนมาเป็นความเอ็นดูแทน น้องเก้ามักจะหัวเสียกับสิ่งที่เขาทำ แต่พอเจอหน้าเขากลับตีหน้านิ่งเสียอย่างนั้น เขาจึงรู้สึกถูกอกถูกใจ น้องชายคนนี้เป็นพิเศษ และเขาเป็นพวก หากถูกใจใครแล้ว ชอบแกล้งคนนั้นเสียด้วยสิ ถือว่าเสวี่ยหยางคงมีเคราะห์ไม่น้อย ที่ดันมาทำให้เขาถูกใจ วันเวลาดำเนินต่อไป เขาก็สนุกกับการหัวเสียของน้องเก้าในทุกๆวัน จนกระทั่งแม่ของน้องเก้าถูกใส่ร้ายป้ายสี เรื่องวางแผนลอบปลงพระชนม์ฮองเฮาจนโดนโทษประหาร เสวี่ยหยางถูกดึงเข้าไปเป็นหัวข้อของการประชุมว่ามีความเกี่ยวข้องและควรประหารทิ้งด้วยหรือไม่ แต่อาจเพราะฮ่องเต้ยังเห็นแก่สายเลือดของตน ที่พระสนมที่ตนโปรด จึงเลือกที่จะขับไล่เสวี่ยหยางวัยสิบสองออกจากวังไปแทน จากนั้นเขาก็แทบไม่ได้เจอน้องชายคนนี้อีก ไม่รู้ทำไม วันนั้นก็ตัดสินใจเดินทางผ่านตำหนักฮองเฮาและดันไปได้ยินเรื่องที่ท่านแม่ของเขาพูดกับฮองเฮาด้วยความยินดีปรีดาที่พระสนมเย่กุ้ยเฟยหรือแม่ของเสวี่ยหยางได้ตายลงเขารู้จักความโสมมของราชสำนักนี้ดีมาตั้งแต่เด็ก แต่พอเห็นภาพแบบนี้เข้าเขาก็พูดอะไรไม่ออกนี่แม่เขาฆ่าคนคนหนึ่งเพียงเพราะอิจฉาอย่างนั้นหรือเขาไม่เคยคาดคิดว่ามารดาตนจะเป็นคนทำเรื่องเลวร้ายและร้ายกาจด้วยความยินดีขนาดนี้ได้ลงคอและฮองเฮาแสนดีที่ไม่ดีจริงหลังจากที่เรื่องแดงขึ้นมานางก็ผลักความผิดทั้งหมดไปให้ท่านแม่อาจเพราะนางกลัวว่าพระสนมเย่กุ้ยเฟยจะมาแย่งความชอบของฮ่องเต้ไปจากนางและอาจกลัวว่าแม่ของน้องก้าวจะมาแย่งชิงตำแหน่งของตนนางจึงหาทางกำจัดพระสนมเย่กุ้ยเฟยที่กำลังเป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้ณเวลานั้นด้วยการจัดฉากและใส่ร้ายป้ายสีร่วมกับแม่ของเขา สำหรับเขาการตายของท่านแม่ไม่ได้มีผลอะไรกับเขามากมายนักท่านแม่เห็นเขาเป็นเครื่องมือและเขาก็เห็นท่านแม่เป็นเครื่องมือเช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่เขาสูญเสียเครื่องมือชิ้นนั้นไป มันก็แค่ทำให้โอกาสในการกระทำสิ่งต่างๆสะดวกน้อยลงก็เท่านั้น ท่านแม่ของเขาสมควรได้รับโทษจากบาปที่ตนเองเป็นคนก่อตอนนี้จึงเหลือเพียงฮองเฮาผู้เป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้เขาคิดจะหาทางเอาคืนฮองเฮาที่ทำให้ชีวิตเขายุ่งยากมากขึ้น แต่จนถึงตอนนี้เขาก็ยังทำอะไรไม่ได้หากเขาทำอะไรกับนางขึ้นมาอาจทำให้เสด็จพ่อไม่ชอบใจซึ่งมันจะมีผลต่อการชิงเก้าอี้รัชทายาทเขาจึงจำเป็นต้องปล่อยนางไปก่อนเผลอๆหากคู่รักสองคนนั้นคิดลงมือนางอาจไม่เหลือถึงมือเขา เขาและเสวี่ยหยางเติบโตกันต่างที่เขาทำเพียงเฝ้ามองความโสมมในวังนี้ต่อไป ส่วนน้องชายของเขาก็ร่ำเรียนวิชาที่จวนแม่ทัพฮวาน เมื่อถึงเวลาอันสมควรฮ่องเต้ก็เรียกตัวน้องชายของเขากลับวังเพื่อมาช่วยงานหลังจากนั้นไม่นานสายที่เขาแอบวางไว้ข้างตัวน้องชายก็มารายงานว่าเหมือนน้องชายคนนี้จะมีสตรีในดวงใจแล้วตอนนั้นเขาถึงกับตกใจ เขาจำได้ดีว่าน้องชายของตนเกลียดสตรีมากแค่ไหน หลังจากเรื่องที่แม่ของตนถูกใส่ร้าย และเกลียดการถูกคนอื่นเข้าใกล้ตัวมาก ยิ่งสัมผัสยิ่งไม่มี หอนางโลมก็ไปครั้งสองครั้งก็เลิก แล้วหันไปบ้างานแทน จนเขานึกสงสัยว่า สตรีใดกันหนอที่ทำให้แม่ทัพอายุน้อยที่วันๆเอาแต่หมกตัวอยู่ที่ชายแดน ไม่ก็ที่ตำหนักตัวเองสั่นไหวได้ และนั่นก็ทำให้เขาได้ยินเรื่องราวของฮวานหลินฟาง คุณหนูคนเล็กของตระกูลฮวาน นางเป็นสตรีประหลาด ผู้หญิงประหลาดคนนั้นหนีการดูตัวชนิดไม่สนหน้าตระกูลตัวเอง แล้วสามารถหนีได้ทุกครั้ง จนน่าทึ่ง ไม่พอ ยังลั่นวาจากับแม่ของตัวเอง ว่าจะเป็นคนขอเลือกคู่เอง เขาที่ได้ยินเช่นนั้นก็ขำ สตรีที่คิดอยากเลือกคู่เองนั้นมีไม่น้อย แต่ไม่มีสักคนที่เขาเคยได้ยินว่าจะทำได้ ยิ่งนางเป็นบุตรสาวตระกูลฮวานที่ยิ่งใหญ่ มีอิทธิพลถึงเพียงนั้น มีหรือจะได้เลือกคู่เอง อย่างไรเสีย มันก็เป็นไปไม่ได้เลย ที่คุณหนูตระกูลใหญ่จะไม่ถูกจับให้แต่งงานกับใคร ตามเกมการเมืองของผู้ใหญ่ แต่นางกลับพิสูจน์สิ่งที่ตนเอ่ยไว้ ด้วยมือของนาง การพิสูจน์ที่นำความอับอาย มาให้ราชสำนักที่เคยดูถูกนาง นางฉีกธรรมเนียมประเพณี ที่สตรีไม่อาจสู้บุรุษได้ ทิ้งอย่างไม่เยดีด้วยมือเล็กๆคู่นั้น ยามที่ร่างเล็ก เอ่ยขอประลอง กับองค์ชายสามแทนที่จะเลือกหลบหลังองค์ชายเก้า อย่างที่สตรีใดคงทำ ก็ทำให้เขานึกสนใจ พอฮ่องเต้ เอ่ยเรื่องการเดิมพันที่เหมือนจะหมิ่นศักดิ์ศรีนาง ด้วยการให้ลูก ให้ราชวงศ์ภายในสองปี หากเป็นใครก็คงน่าเสีย มิอาจหาญต่อรองว่า หากตนชนะจะขอสิทธิ์ในการเลือกคู่ครองเช่นนางแน่ ไหนจะคำพูดที่สบประมาทตัวเองต่อหน้าคนทั้งท้องพระโรง ที่ทำให้แม่ทัพฮวานแทบเป็นลม ส่วนน้องก้าวก็ถึงกับทำอะไรไม่ถูก จากนั้นนางก็ทำลายคนที่เคยดูถูกนาง ด้วยการเอาชนะศึกที่ไม่ว่าจะดูอย่างไร ก็รู้แล้วว่าสตรีน้อยคนนี้ต้องพ่ายแพ้และตกเป็นขององค์ชายสามแน่ แต่เมื่อผลออกมา แม้ตัวเขายังต้องตกตะลึง เริ่มเข้าใจแล้วว่าเหตุใดน้องของเขาจึงรีบจองตัวนางไว้ ทั้งความสามารถที่เกินคำว่าสตรีธรรมดา แม้ตนจะโดนวรยุทธ์เล่นงานจนถึงตาย ยังมีหน้ามาหัวเราะอย่างไม่เกรงกลัว ความตาย ไม่รวมพรสวรรค์ด้านการแกะสลัก และการแพทย์ที่ไปทำงานเป็นหมออาสา คอยรักษาคนที่หมู่บ้านที่มีแต่พวกเหลือเดน ด้วยสมุนไพรที่เจ้าตัว เก็บมาจากป่าเขา เขาไม่เคยเข้าใจว่าเหตุใดคนที่เป็นลูกคุณหนูตระกูลใหญ่ อย่างนางที่วันๆอยู่เฉยๆก็ไม่มีใครว่าอะไรถึงต้องลำบากไปช่วยเหลือพวกกากเดนของสังคมแบบนั้นด้วย แต่พอเขาถามนางกลับบอกว่าสิ่งที่ตนทำมีจุดประสงค์อย่างน้อยที่สุดก็คือความพอใจของนาง เหมือนนางจะไม่สนใจหรือแยแส แม้แต่น้อยว่าเขาจะรู้เรื่องที่นางปลอมตัวไปเป็นบุรุษ รักษาคนไข้ที่หมู่บ้านนั้น นางช่างประหลาด แต่ไม่รู้ทำไมเขาถึงรู้สึกว่า นางช่างเหมาะสมกับน้องชายของเขายิ่งนัก เขาเชื่อว่าคนที่ระแวงในตัวเขาแบบนาง ต้องเป็นคนฉลาดในระดับหนึ่ง แม้ท่าทีที่แสดงออกต่อหน้าเขาจะดูเรียบเฉย แต่เจ้าตัวกลับซ่อนความระแวงไว้ในดวงตานิ่งเรียบ คู่นั้นทุกครั้งที่เขาไปคุยกับนาง และปกติแล้วน้องก้าวมักไม่ปรากฏตัวในงานเลี้ยง หากไม่มีพระบรมราชโองการบังคับ แต่หลังจากที่หลินฟางผู้เกลียดงานที่ต้องพบปะสังคม พอๆกับถูกบังคับให้เข้าร่วม เขาก็มักจะเจอน้องก้าวในงานเลี้ยงอยู่ร่ำไป และเหมือนน้องก้าวจะคอยอยู่ข้างฮว่านหลินฟางตลอดเวลา ทั้งที่ไม่ชอบเข้าใกล้ใคร แต่น้องของเขากลับทำตัวอยู่ติดกับนาง แล้วไหนจะเรื่องปิ่นที่ประกาศชัดเจนว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นของใคร อีกคนอย่างน้องเขานะหรือจะให้ของแบบนั้นกับใคร ทำให้เขาตะลึงเป็นรอบที่เท่าไรก็ไม่อาจนับได้ หรือที่น้องก้าวอ้างว่า มีศึกที่ชายแดน จึงไม่อาจมาร่วมงานดูตัว เป็นเพียงข้ออ้าง เหมือนเดิมที่เขานึกชินชา แต่ยามนี้กลับต่างออกไป เมื่อน้องก้าวแสดงชัดเจนว่าตนมีตัวจริงแล้ว และยังเป็นคนของตระกูลฮวาน หากไม่ใช่เพราะเขามั่นใจว่า น้องก้าวไม่มีทางเข้ามาชิงบัลลังก์ เขาคงได้เปิดศึกกับน้องก้าวแล้ว สายลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้า ราวอิสตรีที่กำลังหลับตาลงเล็กน้อย เพื่อต้องการผ่อนคลาย แต่ว่านะ น้องก้าว ถึงแม้ข้าจะดีใจที่เห็นเจ้า กลับมายิ้มได้อีกครั้ง ยามเจ้าไม่รู้ตัว เมื่ออยู่ข้างสตรีคนนั้นก็ตาม หลังจากนี้เจ้าคงต้องเผชิญกับเรื่องทุกข์ใจใหญ่หลวง และยิ่งหากเจ้ารักนางมากแค่ไหน เจ้าก็จะยิ่งปวดใจมากเท่านั้น องค์ชายห้า เบือนหน้ากลับมาจากหน้าต่าง มองกระดานหมากล้อมในมือ แม้ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องมาเจ็บปวด เพราะเรื่องราชสำนักอีก แม้ข้าจะรู้สึกว่า เจ้าเป็นครอบครัว เป็นน้องชายเพียงคนเดียวที่ข้านึกเอ็นดู แม้ข้าไม่อยากให้มีใครมาพรากของของเจ้า แต่ครั้งนี้ข้าคงช่วยตรึงมือให้พวกเจ้าทั้งคู่แบบครั้งก่อนๆไม่ได้อีกแล้ว ขอโทษนะ น้องชายของข้า องค์ชายห้าทำเพียงหลับตาลง ไม่มีรอยยิ้มประดับอยู่บนใบหน้า เหมือนเคย ปล่อยให้สายลมหนาวพัดผ่านร่างตนไป ความหนาวเหน็บที่หวังจะช่วยดับเพลิงอารมณ์ของใครบางคน ที่กำลังจะตัดสินใจ เรื่องสำคัญบางอย่าง จบตอนที่ สามสิบสอง ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนได้ผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทย เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ สำหรับตอนต่อไปเป็นตอนที่ สามสิบสาม แล้วนะคะ ชื่อตอนว่า ลมสงบก่อนพายุจะเข้า เดี๋ยวเรามาติดตามเนื้อหาไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ